สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนวิชาศิลปะนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้อยู่กับคุณครูจุ๋มอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในหน่วยที่หนึ่ง หน่วยทัศนธาตุกับสิ่งแวดล้อมนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เจ้าทัศนธาตุเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวข้องกับวิชาศิลปะของเราอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทัศนธาตุนะคะ ก็คือสิ่งที่มองเห็นเป็นส่วนประกอบของภาพนะคะ เช่น จุด เส้น สี รูปร่าง รูปทรงต่างๆนะคะ โดยมีจุดและเส้นเป็นทัศนธาตุพื้นฐานในการเริ่มเรียนทัศนศิลป์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของจุดและเส้นนะคะ เราจะไปดูว่าจุดคืออะไร แล้วเส้นคืออะไร แล้วมีเส้นแบบไหนกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากจุดนะคะ จุดคือทัศนธาตุที่เล็กที่สุดนะคะ คือสิ่งที่เกิดจากการจดปลายอุปกรณ์การวาดลงบนพื้นระนาบนะคะ เพื่อที่จะนำไปลากเป็นเส้นต่างๆตามต้องการนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพวาดที่เกิดขึ้นมาจากการใช้จุดนั่นเองนะคะ ส่วนที่สองนะคะ นั่นก็คือเส้นนั่นเอง เส้นก็คือจุดหลายจุดเรียงชิดติดกัน หรือการลากจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเส้นเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายแบบเลยนะคะ ก็มีทั้งเส้นตรง แนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวเฉียง เส้นโค้ง เส้นขด แล้วก็เส้นหยักนะคะ เส้นเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของการวาดภาพนะคะ หากนักเรียนสังเกตให้ดีเนี่ยก็จะพบว่าเส้นต่างๆที่เรามองเห็นในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีเส้นที่ขีดเป็นเส้นตรงและก็เส้นโค้ง ซึ่งเจ้าเส้นตรงและก็เส้นโค้งเนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของเส้นแบบต่างๆนะคะ เช่น เส้นตรงเราสามารถนำเอามาวางในแนวตั้ง แนวนอน หรือว่านำมาวางในแนวเฉียงให้เป็นเส้นแบบต่างๆได้ หรือนำมามาต่อกันสลับไปสลับมาเป็นเส้นหยักเส้นซิกแซกก็ได้นะคะ ส่วนเส้นโค้งเราก็สามารถนำเอามาทำเป็นเส้นแบบอื่นๆได้ เช่น เส้นโขด เส้นโค้งต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งเส้นแต่ละแบบเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นกับความรู้สึก เส้นตรงในแนวตั้งเนี่ยจะให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง เส้นเฉียงจะให้ความรู้สึกเอ็นเอียงไม่มีความมั่นคงนะคะ เส้นหยักจะให้ความรู้สึกน่ากลัว เส้นโค้งจะให้ความรู้สึกกลมลื่น นะคะ เส้นโค้งต่อเนื่องก็จะให้ความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างของเส้นกับความรู้สึกนั่นเอง ทีนี้เราไปดูตัวอย่างของการวาดภาพโดยใช้จุดและเส้นกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการนำเส้นแบบต่างๆนะคะ ทั้งเส้นตรงแนวตั้ง แนวนอน เส้นโค้งต่างๆนำเอามาประดิษฐ์คิดค้น วาดออกมาเป็นลวดลายแบบต่างๆนะคะ อันนี้คุณครูก็วาดออกมาเป็นภาพมือนั่นเองนะคะ แล้วก็นำเอาเส้นไปใส่เป็นลวดลายต่างๆ สำหรับงานในวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆวาดภาพสัตว์ที่ตนเองชื่นชอบคนละหนึ่งชนิดนะคะ แล้วก็นำเอามาออกแบบลวดลายโดยใช้เส้นแบบต่างๆ ให้มีความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างภาพวาดนะคะ ที่เกิดจากการใช้เส้นแบบต่างๆ ภาพด้านซ้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพของเจ้าหอยเปลือกหอยนั่นเองนะคะ เจ้าเปลือกหอยกับปลาดาว ส่วนด้านขวาก็เป็นภาพของเจ้าปูน้อยนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของการวาดภาพกันนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียนไปดู งานที่คุณครูให้ไปนะคะคำชี้แจงเนี่ยบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ที่ตนเองชื่นชอบคนละหนึ่งชนิดนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้ออกแบบลวดลายโดยใช้เส้นแบบต่างๆ เส้นแบบต่างๆมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เส้นตรงแนวตั้ง นะคะ เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียง เส้น หยัก นะคะ เส้นโค้ง เส้น ขด นั่นเอง เราสามารถนำเอาเส้นเหล่านี้นะคะ ไปสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะของเราได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวคุณครูให้ดูตัวอย่าง นะคะ เช่นภาพนี้ นะคะ เป็นภาพมือของเรานั่นเอง นะคะ ที่เราวางนิ้วมือแบบนี้ วาดตามเสร็จแล้วก็ใส่ลวดลายลงไปนะคะ หรือเราอาจจะไม่ได้วาดแค่เป็นขาวดำแต่ว่าเราสามารถใส่ สีเข้าไปด้วย จะเห็นว่าถ้าสีสองสีเนี่ย เกิดการตัดกันก็จะทำให้เกิดเส้นขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองวาดภาพกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเลือกวาดภาพสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะวาดภาพเจ้าปลาน้อยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราวาดแล้วใส่ลวดลายใส่เส้นแบบต่างๆเข้าไปเนี่ย ภาพจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจาก เรามาทำความรู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือดินสอนั่นเอง ตัวนี้เป็นดินสอกดถ้าเด็กๆใช้ที่เคยเห็นบ่อยๆเลยก็อาจจะเป็นพวกดินสอไม้ต่างๆนะคะ เหลาให้มีความแหลมนิดนึงจะได้ใช้ได้สะดวกนะคะ แล้วก็เวลาที่เราวาดภาพเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเหลาหลายๆรอบนะคะ ตัวต่อไปก็คือยางลบนั่นเองค่ะ เอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราวาดผิดพลาดก็จะได้ลบออกได้ ตัวต่อไปนะคะ สีนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะใช้สีขีดเป็นเส้นนะคะ หรือใครไม่มีสี แต่ว่ามีปากกาที่มันเป็นสีๆนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็สามารถนำเอาปากกาแบบนี้มาใช้ได้ หรือเป็นปากกาเคมีแบบนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มต้นจากการร่างภาพก่อนโดยใช้ดินสอนั่นเองนะคะ เช่นคุณครูจะวาดรูปปลานะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาวาดรูปปลากัน เริ่มต้นจากการร่างภาพก่อน วาดออกมาเป็นรูปร่างปลาก่อน มีหางนิดนึง แบบนี้ แบ่งส่วนหัวนะคะ เจ้าปลาตัวอ้วนเลย แล้วก็ปากของเจ้าปลาน้อย ดวงตานะคะ แบบนี้ เห็นไหม คุณครูวาดวงกลมโดยใช้เส้นแบบเส้นโค้งนั่นเอง ทีนี้เราก็ใส่ครีบหลัง อ่า แบบนี้นะคะ ทีนี้เราอาจจะใส่เป็นเกล็ดของปลาไปด้วยก็ได้ ใช้เส้นแบบเส้นโค้งนั่นเอง โค้งสลับต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เนาะ โค้ง โค้งสลับต่อกันไปเรื่อยๆสลับต่อกันไปนะคะ ซ้อนๆไปเรื่อยๆ เจ้าปลาของเราก็จะได้ดูมีความสวยงาม ดูมีมิติมากขึ้น แบบนี้เป็นต้น อ่า ทีนี้เราได้รูปปลาแล้ว เด็กๆอาจจะเห็นเส้นไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาเจ้าปากกาเคมีนะไปตัดเส้นให้เราจะได้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาตัดเส้นกัน ทีนี้เราก็ตัดเส้น รีบข้างหลัง นะคะ ตัดเส้นตรงหัวของเจ้าปลาน้อย นี่ลูกตา เราจะใส่เป็นลูกตา ดำไปก็ได้นะคะ แล้วก็ให้มีแววตาสีขาวนิดนึงนะคะ จะได้ดูน่ารักขึ้นมา เราก็ตัดเส้นครีบต่างๆ ตัดเส้นเจ้าเกล็ดปลานะคะ ตามเส้นที่เราได้ร่างภาพเอาไว้ ให้นักเรียนวาดตามจินตนาการของนักเรียนเลย แต่ว่าวันนี้เราจะฝึกการใช้เส้นแบบต่างๆ เช่นเส้นที่คุณครูใช้นะก็คือเส้นโค้งนั่นเอง อ่า ทีนี้เราก็จะได้เป็นเจ้าปลาน้อยของเรา ทีนี้ เราจะไปตัดเส้นหรือว่าทำลวดลายอย่างไรได้บ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าคุณครูจะทำลวดลายโดยใช้เส้นตรง ถ้าเป็นเส้นตรงแนวเฉียง จะเป็นยังไง เช่น ไปตรงนี้แล้วกันนะ เด็กๆเห็นเส้นชัดไหมเอ่ย น่าจะชัดเนาะ นี่เราก็จะใช้เส้นเฉียงขีดเป็นลวดลายต่างๆแบบนี้ หรือสมมุติว่าถ้านักเรียนอยากใช้เป็นเส้นตรงแนวนอนก็ได้ เช่น สมมุติคุณครูเอามาใส่ตรงนี้ เส้นตรงแนวนอน ใส่ตรงเจ้าครีบปลา แบบนี้ อ่า แบบนี้เป็นต้น หรือถ้านักเรียนไม่ชอบที่เราตัดเส้นเป็นสีดำอย่างเดียวนะคะ เราก็อาจจะ ใช้เป็นปากกาสีสีแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นสีไม้นะคะ เอามาขีดก็ได้นะคะ เช่นแบบนี้เราก็เหลาให้แหลมๆหน่อยนะคะ เวลาที่เราไปขีดก็จะได้สวยงาม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองใช้เป็นสีไม้ตรงเจ้าเกล็ดปลาตรงนี้กัน เช่นถ้าคุณครูอยากใช้เป็น เส้นโค้งซ้อนกันหลายๆชั้น ถ้าเด็กๆจะใช้สีไม้นะคะ เราก็ต้องเหลาให้แหลมๆนิดนึง เวลาที่ขีดออกมาเป็นเส้นน่ะ ก็จะได้สวยงาม เกินไปนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ออกมาเป็นเส้นเป็นลวดลายต่างๆนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกใครมีปากกาแบบนี้ เราก็สามารถเอามาใช้ได้ เช่น สมมุติตรงหัวคุณครูจะทำเป็น ลาย ตารางเนาะ นี่ครูก็ขีดล่างด้วยดินสอไปก่อนว่าเป็นเราจะทำเป็นลายตารางตรงนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเจ้าปากกาตัวเนี้ยมาตัดเส้น ถ้าเราจะใช้เป็นเส้น เฉียงเส้นหยักเส้นตรงก็ได้นี่ ถ้าเราใช้เป็นเส้นหยักเห็นไหมคะ ซ้อนๆกันไป มันก็จะเกิดเป็น ลวดลายที่น่าสนใจ แบบนี้เป็นต้น เราอาจจะไม่ได้ใช้สีเดียว เราอาจจะสลับสีก็ได้ อาจจะเป็นสีชมพู หรืออาจจะเป็นสีม่วงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มาลองดู นี่เราก็ขีดเป็น เส้นๆลงไปแบบนี้ นะคะ ก็จะเห็นเป็นเส้นๆ หรือใครอาจจะไม่อยากขีดเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ก็ได้ เราอาจจะใช้เป็นการขีดแบบเส้นแล้วก็หยุดเส้นแล้วก็จุดก็ได้นะคะ ขีดเป็นเส้นแล้วก็จุดสลับกันก็ได้ เช่น เดี๋ยวไม่เห็นเนาะ มือครูบัง เดี๋ยวเราลองตรงนี้แล้วกัน เราอาจจะขีด จุด ขีดแล้วก็จุด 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 แล้วก็ขีด แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะออกมาเป็นลวดลาย เดี๋ยวเราจะสลับสี นะคะ ทำให้ งานของเราเนี่ยดู สวยงามดูน่ารักมากยิ่งขึ้น แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือเราอาจจะใช้เป็นจุด ก็ได้นะคะ เราจะใช้เป็นเจ้าเส้นขดก็ได้นะคะ แบบนี้ อ่า จะขดวงใหญ่ๆหน่อย สลับกับวงเล็กก็ได้นะคะ แบบนี้เป็นต้น จะเห็นว่าเส้นของเราเนี่ยก็จะมีความสวยงามนะคะ พอเวลาเราเอาเรื่องของสีเข้าไปด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ผลงานของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างอันที่คุณครูวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการใช้เป็นเส้นตรงแนวตั้งแนวนอนแนวเฉียงนะคะ สลับกันไปนะคะ อาจจะมีการใช้จุดเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะ ก็จะเห็นเจ้าเส้นต่างๆนะคะ ทั้งเส้นแนวตั้งแนวนอนนะคะแนวเฉียงต่างๆ หรือการขีดเส้นแบบสลับเป็นตารางแบบนี้นะคะ ก็ทำให้งานของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ถ้าเด็กๆอาจจะไม่ชอบงานที่เป็นขาวดำแบบนี้นะคะ คุณครูก็อนุญาตให้ใช้เป็นสีได้ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ ใครอยากจะวาดเป็นเจ้าสัตว์ตัวไหนที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ สามารถวาดมาได้หมดเลยนะคะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างผลงานที่ เราได้วาดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยวาดออกมาเป็น เจ้าปลานั่นเองนะคะ แล้วก็นำเอาเส้นแบบต่างๆเนี่ยมาตกแต่งเป็นลวดลาย ทำให้ผลงานของเราเนี่ยมีความสวยงามน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปคำคมภาษาศิลป์นะคะ ความตั้งใจคือกุญแจไขสู่ความสำเร็จ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ